แล้วในโซนของการสวดบทจักรพรรดิอะค่ะ ความรู้สึกที่ควรจะมีอยู่กับบทเนี้ยมันเป็นในทิศทางไหนคะหลวงตา
สุดสุดๆเลยนะ
สุดๆค่ะ
ก็มีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์เป็นทิพยอำนาจนะ
แสดงว่าการสวดจักรพรรดิให้ทรงพลังและมีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์เนี่ย
มันพิสูจน์ได้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของตัวเองนะถ้าสวดจริงๆนะใช้เวลาไม่กี่เดือนหรอกครับ จะพิสูจน์บทเนี้ยนะ คิดอะไรเป็นอย่างนั้นแหละ เรื่องราวของตัวเองนะ ไม่ใช่เรื่องของใครนะ
อยากได้10 ล้าน
ไม่ได้
เอา
ถ้าไม่มี มากไป สัก100ก่อนนะ20ก่อนนะ ถ้ามันได้แล้วค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
แสดงว่าทุกอย่างมันก็ต้องย้อนกลับมาที่คำว่าพอใจและรู้จักประมาณตน
ถูกต้องแล้วรู้จะพิสูจน์อย่างนั้นมันพิสูจน์ไม่ได้เดี๋ยวก็เลิกสวดไปละ
อีก อืมต้อง
ไม่สวดแล้ว
การจะทำให้คนเรารู้กำลังของตัวเองว่าควรจะพิสูจน์ขั้นไหนอย่างเงี้ยหลวงตา
ก็ พิจารณาตัวเองเสียว่าเนี่ยนะ เราจะฝึก บริกรรมหรือสวดมนต์นะ
ค่ะ
วันหนึ่งอ่ะ กี่ชั่วโมง
อืม
ทำได้กี่ชั่วโมง ใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าวัดจากที่วันหนึ่งอ่ะปกติเราไม่เคยทำเลย
24 ชั่วโมงอ่ะ
24 ชั่วโมงปกติเราเคยทำได้ 1 ชั่วโมงเราก็เพิ่มเป็น2
เอากี่ชั่วโมงละวันหนึ่ง
ชั่วโมงซะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่แบบว่าจะเอา5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ เมื่อก่อนหลวงตาสวดกำลังวันกำลังวันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม วันไหน6เด็กเด็กนักเรียนที่เรียนมันก็ขึ้นมาเต็มเลย วันไหน21มันก็เหลือน้อยลงหน่อยประมาณนั้นแหละแสดงว่าดูกำลังมันแล้ว <laughs> มันไม่มีกำลัง
โอ้
ถ้ามันสวดไม่หยุดนะ พวกที่หลวงตา ให้มันสวดตั้งแต่มันเรียนป่านนี้มันยังบวชอยู่เลย